ที่แบบว่า ขอดูไว้นะครับนี่คือนะครับสองนะครับของโคดี้นะครับคนไม่เคยเห็นนะครับมันตีไปถึงชั้น4นะครับแล้วไม่รู้ทำหาอะไรเสียพลังลองไปเวนเจอร์ครับโอ้โหโคดี้
ได้แล้วโคดี้โคดี้มาแล้ว
โคดี้ครับ โคดี้เรียกโคดี้ไม่ออกครับ
โคดี้ ไป
เอาแล้ว
โอ้ ตีแล้วครับ
ตายไหมไม่ตายนะครับถอยก่อนอยู่ไม่อยู่
ชุดถอยของไวเปอร์นะ
ไม่ธรรมดานะ นี่ไม่ได้กินข้าวมาเหรอ ทำไมไม่มี ไป นะกระโดดแล้วลอยไปครับ
เอา
เอาแล้วนะครับ
เริ่มแล้ว
เริ่มเกมแล้วนะครับ คุณนนท์ครับ
เสียงในออนไลน์ก็โหดมากนะ
ครับคุณนนท์ครับช่วยกรุณาอธิบายเกี่ยวกับนักกีฬานิดนึงครับผมไม่ค่อยมีความรู้ตรงนี้ครับ
คือทั้งสองคนนี้เป็นผู้เล่นที่ผมเล่นด้วยในออนไลน์ PC ค่อนข้างบ่อยนะฮะ
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็เป็นผู้เล่นระดับ สูงคือคะแนน BP นี่ระดับสูง ระดับสูงในออนไลน์เลยเดียวพูดได้เลยคือระดับสูงในระดับโลกก็เป็นยังเป็นระดับสูงอยู่อะถ้านับที่คะแนนนะ
อ๋อครับผมอ๋อมันเป็นอย่างนี้เรามันมีการนับคะแนนด้วยใช่ไหมครับออนไลน์โอเคครับ
ครับครับ
เอาแล้วนะครับกลับมาที่เกมนะครับตอนนี้ฮอนด้าต่อการอ้าวหันกลับมาพลังทำไมฮอนด้ามันเยอะกว่าครับ อ๋อ เราหลอกเขาบอกว่าดูเชิงก่อนมิลี่ แล้วฮอนด้าเธอพูดเฉยเลย ตกใจโอ้โห เมื่อกี้นี่คาริโอโอ้โหกระโดดมงเหมือน โรนัลโด้นะครับ โอ้โหจับทุ่มนะครับ
โอ้โหดอกจับครับโอ้
อันนี้นะครับเขาเรียกว่าดูเชิงก่อนนะครับยกแรกครับยกแรกครับขอโทษนะครับรบกวนให้สมาธินักกีฬานิดนึงครับพี่ครับพี่ครับขอสมาธินักกีฬานิดนึงครับ เอาละครับนักกีฬาครับอ้าวเบาหลอกจะแก้ยังไงครับเบาหลอกการไว้ก่อนโอ้โห
แต่บาล็อกนี้ก็แข่งทีไรก็เข้ารอบลึกตลอดนะอย่างเช่นครั้งนี้ก็โอ้โหมาลึกนะ
ครับผมแต่คู่นี้ผมได้ยินข่าววงในมาว่าสองคนนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับคือถ้าพลาดนี่อาจจะมีถึงตายเพราะแก้แม่แก้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โหโมงเป็น EX 2ทีนะครับ
ตอนนี้คุณอุ้ยถือว่าเป็นนักกีฬาจอยมือคนเดียวที่เหลือรอดหรือเปล่า
เอาแล้วนะครับ ฮอนด้านำอยู่แล้วครับ ฮอนด้านิ่งนะครับโอ้โหนี่กระโดดไปเบาหลอกจะพยายามเข้าไปจัดการเข้าไปอัดอะไรแต่รู้สึกดูเหมือน ฮอนด้าไม่ยอมให้เข้าง่ายๆครับ
โอ้โหอันนี้
เอาละครับเริ่มมาอ้าวโดนหม่งกระเด็นออกไปนะครับฟาวเลอร์ครับไม่ใช่โอ้โห
โอ้โห คือถ้าเกิด ออกหมัดมั่วนี่โดนหมกตลอดนะฮะ
โอ้โหเสียดายแทนนะครับ มานะครับจะแก้เกมมันยังไงครับช่วงไคลแม็กซ์นะครับโอ้โหแต่ว่ามุมนี้กูขอเอาละครับเอาละครับโฟกัสเอ้ย
โอ้โห
ตอนนี้
เอ้า
อ้าวโดนทับตายนะครับตายที่สูงนะครับ
ตามไปทับอย่างสูงนะ
ตายที่สูงนะครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ เกมกันนะครับ 2-1 ครับไอ้ 2-0 นะครับโทษที มาครับเกมนี้นิ่งมากครับ คาดว่าสองคนนี้น่าจะเคยเล่นกันบ่อยนะครับเพราะดูเหมือนว่าแม่งรู้กันรู้ทางกันมากเลย
ตอนนี้ฮอนดาสวนมาได้ฮะ
เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยมีการลุยเลยอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าเนื่องจากลุยไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าถ้าลุยไปนี่อาจตายได้เลยครับเวลาสวนทีเพราะดูตัวจากไซส์ตัวสิครับ
โอ้โหตอนนี้เจียงกับ
อัปเปอร์คัตไปนะครับเอาละครับมีการโซนนิ่งเข้ามาครับ
เจียงมาเล่นสไตล์ดักฮะ
นี่ครับดักโซนนิ่งเขาแม่นมากครับเอาละครับฮอนดาบอกกูเตะไม่ถึงจะทำไงดีวะฮอนดาคิดอยู่ทำยังไงดี มีคนตะโกนมาบอกเก็บแม็ก
ฮอนดาบอกมึงไม่เข้ากูเก็บแม็ก
มีคนตะโกนมาบอกเก็บแม็กเลย นักมวยบอกไม่เป็นไรไม่รีบไม่รีบอ้าวฮอนดาทำยังไงครับอย่างนี้ฮอนดา
อ้าว
อ้าวอย่างนี้ก็เขาเรียกชาวบ้านก็เรียกว่าหมูสับหมูสับใส่ซีอิ๊วราดข้าวอร่อย
ใจเย็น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 
ไม่เป็นไรครับเกมเพิ่ง 2-1 นะครับเอานะครับระหว่างซูโม่กับนักมวยนะครับ ซูโม่ขึ้นไปจับกอดอากาศไปก่อนครับโอ้โห EX เข้าไปตอดกันอัปเปอร์คัตนะครับโอ้โห ทำยังไงครับเกมดูเหมือนจะไม่มีอะไรทำไมเขาถึงไม่เข้ากันต่อยคือมันพลาดแล้วมันตายเลยนะครับเพราะดูไซส์จากตัวนะครับ เอาแล้วนะครับเริ่มเข้ากันแล้วนะครับมีการเข้ากันมาเข้าหากันแล้วครับโอ้เดินเข้ามาเตะครับ
ตอนนี้ก็คู่นี้เหมือนกับว่าใครโดนก่อนนี้จะเสียเปรียบมากๆนะเพราะแต่ละคนนี้แน่นกันอย่างเงี้ย
ครับผมเคย
ถูกกันยากถูกกันยากอะ
เห็นคอมโบของสองของคนของเปาหล่อแล้วครับโดนทีนี่ครึ่งหลอดครับ หนักอยู่เหมือนกัน โอ้
ตอนนี้บาล็อก
โหเป็นช่วง
มาเล่นสไตล์โซนก็ทำให้ดีนะ
โอ้ชิงไหวพริบมาแล้วครับเอาแล้วครับเกมช่วงไคลแม็กซ์นะครับสำหรับเปาหลอกจะแก้ยังไงนี่โอ้โหไม่ถึงนะครับเสียดายนะเอาครับเกมยังไม่จบนะครับเกมยังไม่จบ
คุณอุ้ยได้ทุ่มครับคุณอุ้ยได้ทุ่มครับ
อย่าเพิ่งครับโอ้
เอาต่ออีกทีนึงฮะ
สวยมากครับอีกทีไหม
คุณยังไงต่อฮะ
นี่ไม่ใช่ครับโอ้ยเอาแล้วครับ
โอ้โห ม
เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับว่าคุณจะกล้าไหม
งตัวรอดมงเอาตัวรอดออกไปได้เมื่อกี้นี้บาล็อกเกือบไม่รอดเหมือนกัน
ตอนนี้มองหน้าโอ้สวยมากครับนี่สวย
โอ้ยโทษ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 
เฮ้ยออก
โทษโทษโทษ
โอเคเลยโอเคครับเริ่มแล้วครับ เอาครับใครเล่นไวเปอร์วะอ๋อนัดนะครับแล้วก็ไข่เหรอ โอเคครับโคดี้มาโดนไฟครับต่อยเตะยิกของเฮดไฟโอ้โหหนักมากเลยนะครับของไวเปอร์ โอ้แม่งโดนทีไรร้องไห้ทุกที โอ้โหไวเปอร์ยิกด้วยไม่เคยเห็นนะ เอาแล้วนะครับไวเปอร์เริ่มเข้าโซนแล้วครับต่อยไฟปล่อยไฟ
โอ้โหหลอกจับฮะตอนนี้คือโดนเป็นจังหวะบุกของไวเปอร์ฮะ
โอ้โห นักโทษ ใช่นักโทษกันเก่งมากครับไม่ธรรมดานะครับ
โอ้แต่ว่าโคดี้ก็ป้องกันได้ดีฮะป้องกันท่าทุบนะฮะ
เอาละครับโอ้โหไวเปอร์นี่แบบว่า
โอ้มาแล้ว
เอาละครับทุบ ขอดูไว้นะครับนี่คืออัลต้า2นะครับของโคดี้นะครับคนไม่เคยเห็นนะมันตีไปถึงชั้น4นะครับแล้วไม่รู้ชนหาอะไรเสียพลัง
โอ้โห
เอาละครับเชิญนะตอนนี้เกมคลายแม็กมาแล้วนะครับ
เอาละยังไงฮะโอ้ยหลอกจับครับโอ้โหสวยงามฮะ
สวยงามครับ ไวเปอร์ทำไงครับดีกรีของแชมป์นะครับ
เทคนิคฮะ โอ้โห
สวยสวยสวยเมื่อกี้สวยจริงครับแหม
ทำท่าจะเป็นรองแล้วในต้นเกม
เมื่อกี้คุณนัทเขาหลอกไงแล้วพอดีเขาเอื้อมมาเลย้โดน
โอ
เอาใหม่ครับตอนนี้มาครับจอมโจรกับ
แก้เกมได้สวยมากฮะสำหรับชาวฝรั่งเศส
เอาละครับจากที่ทราบกันมานะครับเกมนี้เป็นที่เล่นของทั่วโลกนะครับใครบางคนที่ไม่เคยเห็นอาจจะไม่เข้าใจนึกว่าเป็นเกมของเด็กๆจริงๆเกมนี้เขาเล่น
อ่ะ โอ้ยพลาดฮะ โอ้
reset โอ้ reset
ควงแห่งควงอยู่
reset หลอกเลยครับ โอเคครับกลับมาที่เกมนะครับ โอ้โหมีหลอกไปไว้หน้าครับโอ้โคดี้
อ้าวได้แล้วฮะโคดี้จังหวะโคดี้มาแล้ว
เตี้ยไปครับ โคดี้เตี้ยไปโคดี้ตีมุมไม่ให้ออกครับโคดี้ไม่ให้ออกสวยมากครับ
จังหวะโคดี้มาแล้ว โอ้โห ไวเปอร์ออกไม่ได้ฮะ
เอาละครับ
ไวเปอร์ออกไม่ได้เอาละโอ้โหอีกแล้วโอ้โหเอาตาสองทีแล้วปอคัส
โอ้ตายไหมไม่ตายนะครับเหลือหน่อยหนึ่งไว้ดู
โอ้โห นี่เป็น จุดอ่อนของไวเปอร์นะที่ชอบกระโดดศอกนะโอ้โหโดนปอคัส
ทรมาน แต่ว่า ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ คุณนัทโอ้โหคุณนัทเกือบแล้วนะครับคุณนัทเกือบ
เอ้าโอ้แก โอ้ป้องกันได้ดีฮะเอ้า
โอ้คุณนัท
ยังไง
แก้ไงคุณนัทแก้ไงโคดี้แก้คุณนัทโอ้
ยังไง มาแล้วคุณนัทบินมาแล้ว
แหมไม่น่าเข้าไปเลยนะครับเสียดาย
โอ้ เอาละฮะ เอาละฮะโอ้โหคุณนัทนี้
คุณนัทครับคุณนัทครับเล่นเต็มที่เลยครับ
แต้มสำคัญนะฮะคุณนัทเพราะว่าคุณนัทด้าไม่อยู่แล้วนะ
เรามีประเทศไทยเป็นนี่เลยครับ เอาแล้วนะครับตอนนี้เกม้เริ่มดุเดือดนะครับระหว่างฝรั่งเศสกับไทยครับ
โอ ตอนนี้คือถ้าชาวฝรั่งเศสชนะนี่คือเข้ารอบชิงที่หนึ่งเลย
โอ้อย่างนี้คุณโน้ตต้องเป็นคนรับผิดชอบเรื่อง
เข้ารอบชิงที่หนึ่งเลย
ของไทยนะครับ
นะฮะ
โอ้โหคุณนัทเริ่มบอกว่าเครื่องคุณติดแล้วดูไว้
โอ้ คุณนัทจำประเทศไทยจะทานชาวฝรั่งเศสยังไงฮะตอนนี้
เอาครับแต่จากที่ผมดูนี่เชิงคุณ
โอ้คุณนัท
เอาชุดใหญ่มาก
เอาโหไม่เต็มฮะ
โอ้ไม่เต็มนะครับเอาละโคดี้
ตอนนี้เป็นโอกาสของโคดี้อีกทีหนึ่งอ้าวโอ้
ยังอุตส่าห์หลบได้ เอาโอ้โห
หกที
พลิกเหมือนกับกู
โอ้โหหลอกจับฮะตอนนี้โคดี้เป็นจังหวะที่หนึ่งเอ้า
เอาแล้วนะครับนัทคุณนัทคุณนัทคุณนัทไม่เอาคุณนัท
เอาหกเกือบครับเอ้า
ใจเย็นครับใจเย็นครับคุณนัท
โอ้ย
หมดยุคของคุณนัทแล้วเหรือนี่
เอาละฮะ
หมดยุคแล้วเหรือนี่
ตอนนี้จังหวะโอ้โห
โอ้โหเกมนี้แบบว่าอยากจะบอกว่าเฮ้ยนัทวันนี้ไม่ได้กินข้าวมาเหรอ
โอ
ทำไมเล่นอย่างนี้
้
เอาใหม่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 โอเคครับเกมเริ่มมาแล้วครับ 2-1 นะครับรู้สึกว่าเกมรู้สึกว่า สูสีนะครับผมว่ามันสูสีนะครับ เอาละครับทุ่มนำไปก่อน
คิดละเก้าฮะลืม แบบนี้ไงใช่หรอ พอจริงรอบนี้ต้องขายลืม
โอเคครับเอาตอนนี้มาโคดี้เหลือประมาณ 60% นะครับพลัง เอาแล้วครับโคดี้กล้ามากครับเข้าไปทุ่ม โอ้โหสวยมากครับ cancel โอ้ยมาแล้วนะครับคุณนัทสไตล์คุณนัทครับกระโดดแล้วลอยไปครับ โอ้โหโอ้สวยจริง
โอ้โห
แรงครับแรงอีกไหม
เอาละ เอาละยังไงโดนไหม เอาโดนเอาละพอดีนะฮะ
ตายครับ
เอาโอ้
จับมือหน่อยไอ้นัทจับมือเขาหน่อยจับมือเขาหน่อยไอ้นัทจับมือเขาหน่อยจับมือเขาหน่อย
โอ้โหชาวฝรั่งเศสนะฮะ
shake hand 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 เฮ้ย good one good one good one
โอ้ ชาวฝรั่งเศส นะไม่ธรรมดาจริง
love you love you man ที่ไหนครับ
ไม่ทันแล้วเขาแข่งแล้วแข่งแล้ว
มาจากที่ไหนครับ เอาแข่งแล้วเหรอไม่ลองจอยแล้วเหรอ
แข่งแล้วแข่งแล้ว ไม่ลองไม่ลองแข่งแล้ว
อ๋อโอเคครับเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับใจร้อนนะครับอันนี้ semi-final ป่ะครับ
โอ้ตอนนี้
semi-final นะครับคู่แรก
ใช่ คือ
เจอระหว่างนักมวยกับเคนนะครับ
นั
เอาละครับตอนนี้เกมเริ่มเข้ามุมโอ้นักมวย
ดนี้ต้องโทษนัด
นักมวยเข้ามุมครับ
ไม่ใช่นัดไม่ใช่นัดคุงนะแต่นัดจ้า
เอาแล้วนะครับอ๋อลืมไปว่าคุณเชียงมาเล่นแทนคุณนัทจ้าครับเขาไปงานแต่งงานนะครับ
ทำให้เชียร์ต้องเป็นอย่างเงี้ย โอ้โหแต่เชียร์ก็ได้อยู่ฮะเคน
เอาแล้วครับนักมวยนิ่งเลยครับนิ่งมองหน้าโดนคาราทุ่มไปนะครับ เอาโห EX ตอดสวนมานะครับ จะแก้เกมยังไงครับตอนนี้มี cancel ด้วยครับโอ้โห นักมวยนี่ก็แบบนิ่งมากครับ ติดมุมแต่ว่าเหมือนกับว่าล่อคู่ต่อสู้มาติดกับนะครับโอ้โห ทุ่มเลยนะครับจะเป็นยังไงครับ เคนโอ้เริ่มมาแล้วครับเกมเริ่มมาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับคาราทุ่ม2 ครั้ง3 ครั้งจะมีครั้งที่4 ไหมไม่เอาโดนถีบกลับไปเสียดายจะโดนคืน
โอ้โห โดนคืน โดนคืน โอ้โหโดนคืนนะโดนคืนนะ
คืออยากจะบอกว่าเขาแก้ทุ่มหรือเปล่าวะ เอาแล้วนะครับต่อยตอดการนะครับโอ้โหอัปคัดลองเลยเว้ย เอาแล้วนะครับ เคนเคียงนะครับเคนเคียงจะแทนคุณนัทเจตนาลงคุณนัทได้ไหมครับ นักมวยนะครับโอ้โหเขามาโมงแบบไม่มีเกรงใจครับไม่โกงวงโกอะไรเลยครับ
เอาแล้วตอนนี้เชียร์เข้าไปอยู่ในมุมฮะ
เอาตายแล้วครับ ตอนนี้เข้ามุมแล้วนะครับไม่รู้จะทำยังไงนะครับ
บาหลอกก็ดึงระยะแล้วบาหลอกดึงระยะแล้ว
แก้ ไขกันไม่ได้
ตามสไตล์พี่ก้าวฮะ
เอาแล้วครับ เอาแล้วนะครับ ก้าวหน้าครับโอ้โหต่อยทีนี่เกือบจะร้อง
ตอนนี้
แล้วครับ
บาลองไปดึงระยะอีกรอบนึงฮะเคนก็
เอาแล้วนะครับเอาล้อเป็นต่อนะครับ
ลำบากฮะ คือเคนนี้ได้ลำบากเพราะอย่างแรกไม่ใช่ตัวเมนเขาด้วยนะ
เคนครับจะทำยังไง ขอ
เอ้า โอ้
โอ้เสียดาย
โหพลาดพลาดพลาด
มันไม่ใช่อ้าวพลาดไปนะครับ แสดงว่าทรมานนะครับทรมานทรมาน
คือคุณก้าวได้อย่างนี้กัดทรมานคุณเชียงไงนะฮะเนี่ย
ทรมานไปเรื่อยๆเก็บแม็กนั่งเลยเชียร์ คุณก้าวครับอย่าไปถือโทษกับผมเลยนะครับ
27 วิ
ก็คุณไม่ฆ่าเขาผมก็ให้เขาปั๊มกัน โอ้โหเล่นกันจนหมดเวลาเลยเหรอครับเนี่ยดาซิมหรือเปล่าเนี่ย
เอาละโอ้โห
โอ้โห นี่ก็เรียกว่า แมตช์กระชับมิตรนะครับ เอาใหม่นะครับ
แต่ ทีมแพ้พี่ก็ยังได้ไปทีมที่3นะฮะทีมที่ 3 ยังต้องอยู่ฮะยังต้องอยู่
ยังได้ที่ 3 อยู่ครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวของคุณนัทจ้าครับไม่ใช่ตัวของ
ยังต้องอยู่ฮะยังต้องอยู่
เชียร์ครับ เอาแล้วนะครับมีการเริ่มตอนเข้ามุมครับเคนกำลังคิดอยู่ทำยังไงครับ ผมพูดตรงๆนะครับว่ารู้สึกว่า นิ่งนิ่งมากนะครับโอ้โห
แน่นแน่นนะ
มีการตอกแตกตอกแตกนิดนึงครับเอาครับโอ้โห แน่นมากครับอีเอ็ก น้องชอบตัวไหนนักเต้นักคาราเต้
เมื่อคืนนี้เลย
น้องรู้จักเคนด้วยเหรอ น้องรู้จักริวไหมจ๊ะ
ตอนนี้มีสายรายงานมานะว่าที่บอยไม่มาเพราะว่าเมื่อคืนอัดกับผู้หญิงตี
โอ้โหไหน
3ตื่นไม่ไหว
น้องมันรู้จักเคนด้วยว่ะ ทำไมน้องชอบคาราเต้
อ้าวตอนนี้กับตอนนี้เคนยังจะโดนไหมเคน
น้องรู้จักริวไหม เอาโห
โอ้พยายามดิ้นรนเคนก็พยายามดิ้นรนนะ
โอคาริหรอ โอ้
ไม่รอดครับ
โอเคครับต่อยก